เอาละก็สวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูทุกคนด้วยนะครับ เอาละครับมาพบกันอีกครั้งนะ เอาลงดิ ปืน เอาได้เพื่อนไปแล้ว มีคนไหมนั่นไง ปืนก่อนนะ โอ้มีคนอยู่ใกล้ๆด้วย ไม่รู้ใคร บอทหรือเปล่าเนี่ย เก็บปืนแป๊บ ว่าไม่น่าใช่บอทนะ เสียงหลายคนอะ อยู่ไหนวะ ตึกนี้ปะ ไม่มีนะ ไม่ใช่ น่าจะอยู่ข้างหลัง อืมใครอะ บอทป่ะ นี่ไง ปะยางใน โอ้โห ชื่อแม่งอย่างเท่เลยอะ โอ้โห คิดได้ไงเนี่ย ชื่อโคตรเท่ ไปเลยเพื่อน เรียบร้อย อืม มีอีกไหมเนี่ย โอ้ย เสียงใกล้ๆ ใครอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยคนนี่ว่ะ เรียบร้อย โอ้ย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  โอ้โห มีอีก เกือบตาย เดี๋ยวเถอะ บังอาจมาก ไปแล้ว ขึ้นบนนะ กลับหลังดีกว่า ไปไปไป มุมยิงว่าบนเนี่ย เพื่อนยิงกับใครอ่ะ อืม ไม่เห็นเลยแฮะ อืม ไปไหนละ ไม่รอมันจะโผล่มาไหมเนี่ย อืม ไม่น่าจะมาแล้วนะ น่าจะไป ข้างหลังตึกนู่นแหละ อืม มาดูมุมนี้ดีกว่านะ ไปแอบอยู่ไหนนะเนี่ย อืม นั่นไง
Marked a location.
มาให้เพื่อนก่อน เพื่อนเห็นหรือยังเนี่ย อืม ยิงยากจัง นั่นไง อ้าว ไปซะแล้ว โธ่ โอ้โหสองนัดไม่น็อกอ่ะ
I'm hit! Help!
โอ้เพื่อนน็อกแล้วไปช่วยเพื่อนก่อน
Watch out!
รอก่อนเพื่อน โดดลงข้างหลังดีกว่านะอืมเอ้า เรียบร้อยเพื่อนโดนไปแล้ว อุ้ยมีคนใกล้ๆด้วยอ่ะ ตี้เดียวกันหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าคนละตี้ อืม โอ้ยยิงใครอ่ะ ลงมา ดักดีกว่านะไม่กล้าขึ้นอ่ะ มีสองตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ มีมากกว่าหนึ่งอ่ะ อืม ลงมา เมีแค่ตัวเดียวเองหรือเปล่า นั่นไงลงมาแล้วอยู่ชั้นหนึ่ง
Ambush, but don't panic!
อะไรเพื่อนซุ่มโจมตีเหรอ มาแล้ว นั่นไง โอ้สองตัวยิงด้วย โอ้ยมีอีกโอ้ย คนละตี้นะ บอท ตัวนี้น่าจะบอท อืมข้างหน้าอยู่ไหนเนี่ย แสดงว่าคนละตี้ ตัวอยู่บนตึกนั่นแน่นอนเลย อืม ทำไงดี ไปยิงตัวบนตึกก่อนดีกว่านะ เออ หน้าต่างเนี่ยยิงโดนไหมเนี่ย ฝั่งนี้ไม่ถนัดเลยอะต้องเป็นฝั่งนี้ นั่นไงโอ้มันเห็นเราป่ะ อุ้ย ยังไม่เห็นแน่เลยอะ อือหือ ว้าวเลยโธ่ นั่นไง นี่น่าจะบอทนะ เรียบร้อย อืม ไม่กล้าวัดเท่าไหร่ อืมนัดหนึ่ง ทำไงดีเนี่ย อืม จะโผล่อีกไหมเนี่ย ผมว่าไม่น่าโผล่แล้วนะ อืมเปลี่ยนจุดเล่นดีกว่านะ อืม นั่นไง เจอแล้ว ข้างหน้าเราอะ อืม ตัวเมื่อกี้ไหมเนี่ย ตัวอยู่บนตึกแน่เลย วิ่งไปหลังเมืองแล้ว อ้าว ยิงกับใครอะ น่าจะเหลือตัวเดียวนะ เห็นวิ่งอยู่คนเดียวเอง นั่นไง วิ่งไปใกล้ๆดีกว่า มันยังไม่เห็นเรานะ อืม ยิงกับใครไม่รู้ข้างบนอะ โดนแน่ๆ เน้นๆ โอ้โห เกือบไม่ตาย อย่างคมเลยอ่ะ อืม โอ้โห ไม่กล้าเดินไปเก็บของเลยอ่ะ ไป เข้าวงดีกว่านะ ไปดักไอ้พวกนี้ดีกว่า อืม อืม นั่นไง อืม ไม่ตายแฮะ ต้องรอนะ เดี๋ยวมันต้องเข้าวงอยู่แล้วล่ะ ดักเลย มาดิ ไปไหนละ รอตรงนี้แหละ อืม สโมกขึ้น มาแล้ว หนึ่งนัด โอ้โห ไปข้างหน้าดีกว่านะ รอเลย เฮ้ย ต้องวิ่งอยู่แล้ว จะไปไหน มาดิ นั่นไง วิ่งแล้ว เรียบร้อย โดนไปดิ หน้าคามัมไป อืม ต้องเข้าวงก่อนนะ อืม เมื่อกี้ลงไปหากระสุนเขียวมานะ ไม่มีเลยอะ โธ่ อับจนจริงๆ นั่นไง ตรงนั้นมีคนหนึ่งนะ แล้วก็มีสโมกอยู่ตรงนี้ อยู่ฝั่งนี้ด้วย มีคนอีกวะเนี่ย นั่นไง โอ้โห เคาะไปดีกว่านะ เอ เค เคาะไปเลย โอ้ สองนัด โอ้โห ขาดนัดเดียว อืม เหลืออีกสี่คน น่าจะคนละตี้นะ อืม ไม่ออกแล้วอ่ะ อืม อ้าววิ่งมาหลังหินแล้ว อื้อหือ เอามีคนมาเข้าเข้ามาใกล้ๆนะ นี่ไง โอ้ยเข้ามาเยอะด้วยน่าจะสามคนเลยนะตีนี้ นี่ไง โอ้ยอย่าล้มไหมเนี่ย ไปเลย โอ้ยอยู่นี่ โอ้ย แอบก่อนแอบก่อน ไปไหนละ นี่ไง เรียบร้อย ตัวเดียว เอื้อ ตายซะแล้วโธ่ เรียบร้อยเลย เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ไปแล้วครับ